ไหนดูซิข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวกิจกลับมาแล้วเหรอคะ กินข้าวเลยไหม
แม่หนูอยากกินน้ำผลไม้หยิบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
รอแป๊บนะจ๊ะ อ้าว หมด กิจคะ เดี๋ยวคุณกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ ช่วยแวะออกไปซื้อน้ำผลไม้ให้ลูกหน่อยได้ไหม
กีดคุณช่วยซื้อนี่ให้หน่อยได้ไหมคุณช่วยจ่ายนี่ให้หน่อยได้ไหม ทำไมคุณทำเหมือนผมเป็นตู้ ATM อย่างนั้นล่ะ
ซิว เดี๋ยวลูกช่วยขึ้นไปพับผ้าห่มบนเตียงให้แม่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแม่
ทำไมคุณต้องอารมณ์เสียใส่ฉันด้วย
ทำไมผมต้องอารมณ์เสียงั้นเหรอก็เพราะคุณไงผมทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยๆก็เจอแต่คุณบอกให้ซื้อนู่นให้หน่อยซื้อนี่ให้หน่อย ผมแทบจะต้องซื้อของทุกอย่างมากองให้คุณแล้วมันถึงจะพอ
ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณซื้อของทุกอย่างมาให้ฉัน ฉันแค่อยากให้คุณซื้อน้ำผลไม้มาให้ลูก
โอเค แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปซื้อเองล่ะ อ๋อจริงสิก็คุณมันไม่มีเงินไงผมทำงานหาเงินคนเดียวผมคนเดียวที่ทำทุกอย่างคงมีแต่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละที่เสียสละทำทุกอย่างในบ้านหลังนี้
เสียสละ
ใช่ผมทำงานเหนื่อยมาตลอดคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไร แล้วคุณน่ะมีเวลาว่างตั้งเยอะแทนที่จะเอาเวลาไปออกกำลังกายดูแลตัวเองบ้างกลับปล่อยให้สภาพตัวเองเป็นแบบเนี้ย ดูสารรูปคุณสิแทบจะดูไม่ได้เลย
และที่ฉันต้องอยู่ในสภาพนี้เพราะอะไรอ่ะ
แล้วผมจะไปรู้ได้ไงล่ะวันๆผมทำแต่งานเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ถ้าคุณรู้จักทำอะไรบ้างอ่ะคุณก็คงเข้าใจว่าผมจะรู้สึกยังไง
นี่คุณคงคิดว่ามีแต่คุณที่เสียสละทำทุกอย่างคนเดียวสินะ คุณคงลืมไปใช่ไหมว่าตัวฉันเองก็เสียสละอะไรไปหลายอย่างเหมือนกัน
ไหนลองบอกมาสิว่ามีอะไรที่คุณทำบ้าง
ฉันยอมเสียรูปร่าง เสียความฝัน เสียสละอาชีพที่ฉันอยากทำเพื่อมาอยู่กับคุณไง ฉันหวังว่าคุณจะยังไม่ลืมนะ หลังจากที่ฉันตั้งท้อง น้ำหนักของฉันก็เพิ่มมากขึ้น หุ่นของฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย มันเป็นเรื่องยากมากที่ฉันจะทำใจยอมรับในการเปลี่ยนแปลง แต่ฉันยอมที่จะเสียรูปร่างที่ดีของฉันเพื่อตั้งท้องลูกของเรา หลังจากที่ลูกของเราได้ลืมตาดูโลก ฉันยอมที่จะลาออกจากงานที่ฉันรัก
น่ารักเหมือนแม่เลย
ทั้งๆที่หน้าที่การงานของฉันกำลังไปได้ดีเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
ผมไปทำงานก่อนนะ ไปแล้วนะ
ฉันไม่อยากให้ลูกขาดความรักจากแม่ ฉันยอมแม้จะต้องทิ้งความฝันของตัวเองก็ตาม นี่ค่ะ มาลูกมา บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะลูก ขับรถดีๆนะคะ และที่คุณบอกว่าฉันอยู่บ้าน เอาแต่ทำตัวว่างๆอยู่เฉยๆ คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ฉันเองอะแทบไม่มีเวลาส่วนตัวทำอะไรเลยนะ ฉันต้องเสียสละทุกอย่างในชีวิต แต่ฉันก็ยอม คุณรู้ไหมว่าทำไม ฉันต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ฉันทำทุกอย่างแล้วจริงๆ
หยด ผมขอโทษ ผมผิดเอง ผมลืมไปว่าผมเป็นคนพูดว่าจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดี ผมลืมว่าคุณต้องเสียสละมากแค่ไหนเพื่อครอบครัวของเรา
ไม่หรอก มันเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกัน เพื่อที่จะสร้างครอบครัวของเราให้สมบูรณ์
ผมขอบคุณคุณมากนะ ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
พ่อแม่